ข้อสอบที่มันออกทุกปีของ 9 วิชาสามัญเคมี สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับพี่กัปตันนะครับ EP นี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของการดุลสมการไฟฟ้าเคมี มันออกทุกปี ปีละ1ข้อ 1 ข้อเนี้ยบางปีก็ 2 คะแนน บางปีก็ 4 คะแนน ซึ่งพี่คิดว่ามันเหมาะสมกับการเก็บเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนสามารถลุยและก็เข้าใจกับมันได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้พี่ขออนุญาตนะครับ บอกก่อนนะว่าคลิปนี้ไม่มีการทวนเนื้อหาเป็นการยกตัวอย่างโจทย์แล้วสอนให้น้องเห็นเลยจริง ๆ นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราพูดกันก่อนนะครับในเรื่องของการดุลสมการเคมีนะครับในส่วนของตัวไฟฟ้าเคมีเนี่ยสิ่งที่แกต้องเข้าใจก็คือเรื่องของตัวการหาเลขออกซิเดชันนะครับเพราะฉะนั้นเลขออกซิเดชันเนี่ยแกต้องหาให้เป็นนะครับถ้าแกหาเลขออกซิเดชันไม่เป็นยังติดนู่นติดนี่การดุลสมการเคมีแกจะมีปัญหาแน่นอน หลังจากนั้นก็ต้องสามารถดุลสมการไฟฟ้าเคมีได้นะครับรู้จักการดูเลขลดเลขเพิ่มแล้วก็การไขว้นะครับอ่ะถ้าทุกคนนะครับรู้และเข้าใจ basic พื้นฐานตรงนี้ สามารถดูวิดีโอนี้ต่อได้นะจ๊ะ เรามาลองดูตัวอย่างโจทย์นะฮะฉันเนี่ยได้ไปเอาข้อสอบจริง ๆ มานะฮะของ9วิชาสามัญมาให้น้องๆเนี่ยได้ดูกันเลยนะครับนะฮะก่อนที่จะไปเฉลยเนี่ยพี่อยากให้น้องเนี่ยลองทำเองแล้วก็คอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ลองทำดูเองก่อนครับ ให้เวลา ติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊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 กตอกตอกตอกติ๊กตอกติ๊กติ๊กติ๊ก หมดเวลา <laughs> โอเค หมดเวลาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับน้องทุกคนคอมเมนต์เรานะอ่ะโอเค ทีนี้เรามาลุยกันเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการดุลสมการนะครับ แน่นอนว่าคอนเซ็ปต์ของการดุลสมการคือ 1. เราต้องหาเลขออกซิเดชันของธาตุที่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันก่อน เพราะว่าในเรื่องของไฟฟ้าเคมีส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสมการรีดอกซ์จากการสังเกตนะครับก็คือจะมีตัว Bi และก็มีตัว Cl นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันหลังจากนั้นเราก็หาเลขออกซิเดชันของนางๆทั้งหลายครับ เริ่มต้นครับผลรวมเป็น0ใช่ไหมออกซิเจนนะครับ1หมู่6ก็ต้องเป็นลบ2ลบ2มี 3 ตัวเป็นลบ6เพราะฉะนั้น Bi เนี่ยต้องเป็นบวก6เพื่อให้ผลรวมของเราเนี่ยเป็น0นั่นหมายความว่า Bi บวก6แต่ Bi ตัวเดียวคือบวกเท่าไหร่ครับบวก3แสดงว่าตัวนี้มีเลขออกซิเดชันคือบวก3นั่นเองทีนี้หา Bi ตัวขวามือครับลบ2คูณ3เป็นลบ6นะครับผลรวมของเราเนี่ยเห็นปะมันมีลบออกมาแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นลบ1นั่นหมายความว่า Bi ของพี่ต้องเป็นบวก5เพื่อให้ผลรวมของตัวนี้เป็นลบ1นั่นเองจบปิ๊งต่อมานะครับเราก็มาดูตัว Cl ครับ Cl ของเรานะครับอยู่กับ O นะครับวิธีการดูนะครับว่าเฮ้ยตัวไหนจะเป็นลบตัวไหนเป็นบวกง่ายมากก็คือดูตัวว่าตัวไหนเนี่ย EN สูงกว่า ตัวที่ EN สูงกว่าก็จะมีคุณสมบัติเป็นลบ ซึ่งปรากฏว่าออกซิเจนเนี่ยจะมี EN สูงกว่านะครับตัวนี้จะเป็นลบ2ผลรวมต้องเป็นลบ1นั่นหมายความว่า Cl ตัวนี้คือบวก1ครับส่วน Cl ตัวนี้ก็คือเป็นลบ1เขาพูดชัดเจนเนาะว่าตัวนี้คือลบ1หลังจากนั้นเราก็จับคู่กันเลยครับน้องๆ จับคู่แบบนี้นะครับพอจับคู่แบบนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะดูเลขลดเลขเพิ่มได้แล้ว จากบวก3กลายไปเป็นบวก5นะครับแสดงว่ามันเพิ่ม2ครับต่อมาครับจากบวก1กลายเป็นลบ1ครับก็คือเป็น ลดครับลด2ถูกต้องไหมเพราะว่าจากบวก1กลายไปเป็นลบ1ก็คือลด2นะครับลบ1เป็น0 0แล้วก็กลายเป็นลบ1ครับหลังจากนั้นก่อนทำการไขว้นะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือดูก่อนครับว่าธาตุของเราเนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันมีเลขห้อยไหมถ้ามีห้อยอย่าลืมทำการคูณเลขห้อยลงไปด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ พอคูณตรงเลขห้อยตรงนี้ไปเรียบร้อยปุ๊บตัวนี้จะกลายเป็นเลข4เป็น2ต่อ4ครับ2ต่อ4เนี่ยเพื่อให้การดุลสมการเนี่ย smoothie มูตี้อาร์ตี้นะครับเราต้องตัดตัวเลขของ2ตัวนี้ให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก่อนครับตัดเลย1ต่อ2หลังจากนั้นเราจะทำการไขว้นั่นเองนะครับตัวนี้เราก็จะไขว้มาตรงนี้นะครับส่วนตัวนี้เราก็จะไขว้มาตรงนี้นั่นเองเหมือนแบบไขว้สลับคู่กันนะครับเหมือนสลับล่าง2มาใส่นี่และ1มาใส่นี่ครับปรากฏว่า Bi ด้านซ้ายจะมี2ตัว Bi ด้านขวาก็ต้องมี2ตัวครับส่วน ต่อมาครับก็คือ Cl Cl ด้านซ้ายมี2ตัว Cl ด้านขวาก็ต้องมี2ตัวครับทีนี้ประเด็นคือเราเหลือ OH กับ H2O ที่เรายังไม่ได้ทำการดุลนะครับจากลักษณะเนี่ยเรากำลังเช็ค Bi Bi ของเราเนี่ยเท่าแล้ว Cl ของเราเนี่ยเท่าแล้วเราเหลือ O กับเหลือ H ครับที่เรายังไม่ได้เช็คว่าเท่าหรือไม่เท่าจาก concept นะครับฟังพี่เลยนะลูกวิธีการนะครับดูง่ายมากก็คือดูที่โฟกัสของประจุด้านซ้ายกับประจุด้านขวาต้องเท่ากันนะครับตัวนี้มันเป็นลบ1ถูกต้องไหมครับหมายความว่าประจุตรงด้านซ้ายเนี่ยมันมี OH เนี่ยลบ1แต่ไม่รู้ว่าลบ1จะคูณกับอะไรดีกับตัวด้านไอตัว OCl ครับมันเป็น2คูณกับลบ1ก็คือเป็นลบ2ถูกต้องไหมอันนี้คือคูณกับอะไรดีไม่รู้นะครับซึ่งจะเป็นตัวเลขหน้าดุลของเรานะครับบวกกันเนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับทางด้านขวานะครับตัวนี้ก็คือ2กับลบ1ก็จะกลายเป็นลบ2นะครับอันนี้ก็2กับลบ1เหมือนกันก็จะกลายเป็นลบ2แสดงว่าผลรวมเนี่ยต้องเป็นลบ4พอผลรวมต้องเป็นลบ4เสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นหมายความว่า OH ของเราเนี่ยต้องใส่เลข2ลงไปครับจบ พอ OH ใส่เลข2ไปปุ๊บเราก็มาเช็ค O ครับ O ด้านซ้ายมี3ตัวบวก2ตัวบวก2ตัวก็จะกลายเป็น3บวก2บวก2ก็เป็น7ครับ O ด้านขวาก็ต้องมี7ตัวนะครับ3คูณ2เป็น6แสดงว่าน้ำตัวนี้ต้องดุลด้วยเลข1เพื่อความชัวร์เช็คไฮโดรเจนอีกนิดนึงครับไฮโดรเจนด้านซ้ายมี2ตัวไฮโดรเจนด้านขวาก็มี2ตัวพอดีเป็นไงเท่ากันจบเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถดุลสมการจบแล้ว ยากไหม ไม่ยากนะครับก็ต้องค่อยๆนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการฝึก skill มากกว่านะครับเห็นปะก็จะได้เลขหน้าดุลของแต่ละส่วนนะครับทีนี้โจทย์จะเอาไป adapt เปลี่ยนแปลงอะไรก็อาจจะเป็นถามว่าผลรวมของเลขหน้าดุลคืออะไรหรือเลือกแค่เลขหน้าดุลบางส่วนเอามาบวกหรือเอามาลบกันแค่นั้นเองครับนี่ก็คือเป็นลักษณะของโจทย์แต่แค่เพียงแค่เราดุลสมการได้ก็จบแล้วครับ ได้ไหมโอเคครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นแนวโจทย์อย่างหนึ่งนะครับที่น้องๆสามารถทำได้นะครับก็อยากให้น้องๆลองกลับไปฝึกฝนเพิ่มเติมดูนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ออกทุกปีจริงๆออกปีละ1ข้อแล้วไว้พบกันนะครับสำหรับวันนี้จบด้วยคำสวยๆเช่นเดิมครับด้วยคำพูดที่ว่าเคมีจะไม่ยากถ้าน้องๆเปิดใจนะครับแล้วไว้เดี๋ยวพบกันนะครับสู้ๆทุกคนบ๊ายบาย